โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตัวเบอร์ วันนี้นะครับผมก็จะไปลองเล่นในโหมดโอไฮโอดูนะครับว่า มันจะยากแค่ไหนนะครับผมหรือจะผ่านหรือเปล่า ถ้าผมเล่นไปเนี่ยผมกลัวจะแพ้เหลือเกิน เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเลยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ขอความร่วมมือคนดูทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลย Let's go โอเคนะครับทุกคน พี่ก็จะเอาหนึ่งตัวละครไปลงในโหมดโอไฮโอกันนะครับ ก็คือ map เก่าพัฒนามาเป็นใน map ใหม่นั่นเองให้มันดูน่าเล่นขึ้นมานะครับผมก็ตอนนี้ผมก็จะลองไปเล่นดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะเอาตัวนี้ไปนะครับ ตัวเริ่มต้นเลยผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีนะครับ สมัครปุ๊บมีแน่นอน เอาตัวนี้ลงไปเล่นเลยครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับอ่ะโอเคนะครับ ทุกคนผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ตัวละครมาแล้ว ตัวเงินนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมกด skip ไปเลย ตัวฟักทองนะครับผมตัวเงินตัวแรกของเราเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะโอเคนะ skip ไปก่อนเราจะเริ่มวางตัวละครตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อ่ะก็ยังนะเฮ้ยมิดกันดีกว่ามิดกันยังโอเคอยู่ไหม 0.5 โอเคครับยังได้อยู่นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับผมมีร้านมานำเสนอบริการครบจบในเว็บเดียว รวดเร็วปลอดภัย 100% ต้องร้านป้าปายช็อปร้านบริการต่างๆเกี่ยวกับตัวละครนะครับใน Toilet Tower Defense นะคนดูนะ เช่นซื้อตัวละครกล่องซุ่มซื้อ ID ไก่เงินหลักหมื่น ถ้าใครสนใจต้องร้านป้าปายช็อปได้เลยนะครับ เปิดบริการนะครับผม 8:30 ถึง 5 ทุ่มถ้าใครสนใจก็เอาลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหาตัวฟาร์มเงินอีกนะครับผม เฮ้ย ไหนล่ะ ไหนตัวที่ผมต้องการล่ะ อ่ะผมจะขออนุญาตอัพไปก่อนแล้วกัน นะครับผม อุ้ยตัวนี้โหดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะ อุ้ย shotgun เหรอ shotgun ลงตรงนี้นะอ่ะนะครับผม 1V ด้วย อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็สุ่มหาไปก่อน ตัวนี้แจ็คเก็ต โอเคสุนัขมา สุนัขมา cooldown 1ก็โอเค นะครับทีนี้เราได้ตัวฟาร์มเงิน2อันแล้วนะครับผม คอยยังชั่วโอ้ยเราได้เชฟด้วย ตอนนี้สบายแล้วทีนี้เราก็หาตัวสุ่มเงินต่อครับเรื่อยๆเลย
2 hours later.
เอ้ยใต้ซานต้าทีวีสวย ผมว่ามันทำแม่งแล้วนะ อ่ะผมจะเราเว็บสิผมจะปิดแล้วนะ โอ้โหเอาหมามาอีกแล้วน้องหมาผมมาอีกแล้วเว็บสิผมขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันมาครับตอนนี้น้องสุนัขผมกำลังดุเดือดอยู่ ครับอัพซานต้าก่อน ช่วงนี้นะครับผมยังไหวอยู่ ระหว่างนี้แล้วก็นี่ไงวางแล้วซานต้าอีกตัวหนึ่งดวงดีมากเลยนะครับผม นับได้ซานต้า4ตัวละครด้วยกันนะครับ ชิลแล้วตอนนี้ผมชิลแล้ว ระหว่างนี้เราก็หากินไปด้วย นะอุ้ยได้ตัวอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ลงได้ป่ะเอาลงไม่ได้อีกแล้วมันนี่ นะครับตัวหลุดแล้วทีนี้เราจะเริ่มอัพแล้วครับ เรียบร้อยครับกินเลเซอร์มาที่เรียบร้อยครับก็ดู อ่ะโอเคครับผมจะลงตรงนี้ นะครับทีนี้เราชิลแล้ว ซานต้าไม่มีเลยอ่ะตอนนี้ ซานต้าไปอยู่ที่ไหน เอ้า <laughs> ซานต้าผมอะเมื่อกี้สองรอบแล้วนะ กินเลเซอร์อ่ะอีกตัวหนึ่งแล้วกัน หรือไม่เราจะต้องมีอีกหนึ่งตัวอ่ะหนึ่งตัวช่วยมาก่อนเลเซอร์มาทำไมก่อนโอ้ยเราต้องมีตัวเขียวสิเราอัพครับผมอัพเป็นเลเวล2ชิลละ อัพเป็นเลเวล3ครับผม เราเดี๋ยวค่อยฟาร์มนะเราอัพเป็นเลเวล3ก่อน จะได้ตีกันชิวๆแล้วทีนี้เดี๋ยวจะขายตัวนี้ shotgun ออก1ตัวนะครับผมเพื่ออัพซานต้านะไม่รู้ว่ามีซานต้าให้อัพหรือเปล่า
2 hours later.
ทีนี้ผมเริ่มได้แล้วอ่ะทีนี้เราก็จะฟาร์มเงินไปก่อน ตัวเริ่มหลุดแล้วผมว่า ถ้าไม่ได้ผมจะลง hyper นะเอ้ยมาแล้ว <laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บเออต้องงี้สิต้องอย่างงี้สิ ทีนี้ผมอัพเรียบร้อยครับทีนี้เราฟาร์มเงินแบบชิวๆแล้ว auto น่าจะเรียบร้อยครับน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดละนะครับ รอบนี้ เราจะต้องเอาตัวโหดกว่านี้เราต้องเอาตัว late game แล้ว โอเค ฟาร์มเงินไปก่อนเอ้ยเมื่อกี้ hyper โอ้ย ผมพลาดเยอะมาก ผมพลาดเยอะมากครับ นั่นไง หลุดอีกแล้วทีเนี้ย พอมาก็ไม่เอา พอไม่มาก็เอา อะไรของผมครับเนี่ย มา hyper สักตัวหนึ่งก่อนวางไว้ก่อน วางขู่ไว้ก่อน ยังไม่เอาขออนุญาตขายทิ้งก่อนดีกว่า ขออนุญาตวางกินเพิ่มเอ้า วางไม่ได้แล้วคนดู โอเค วางตรงนี้เลยแล้วกัน โดนไหมโอเค นะอัพหมดทีนี้ อัพหมดไม่สนลูกใครทีนี้ตันบวกตึงเลยทีนี้โอ้โห ซานต้ามันมาบ่อยมากเลย ขออนุญาตขายอันหนึ่งแล้วกัน500เอง นะครับผม ถ้ามันต้องมานะจังหวะนี้ซานต้าผมอะ มาคนเอาตัวนี้มาก่อนแล้วกัน อะไรจะมาก็มานะครับผมต้องการ เนี่ยที่ผมต้องการซานต้าเอ้ย อยากลงดิวแมนนะคุณดู เนี่ยอัปเกรดดิวแมนมันจะโหดมากเลยผม นี่ไปเลยลงไปเลยนะครับผม โอ้โหดูดิวแมนผม damage 8,000 โอ้โห ลงแบบโหดมากโหดจัดไม่สนว่าลูกใคร นะครับผมได้อีกแล้วนะครับโอ้ยชิลแล้วด่านนี้ รอบนี้ชิลแล้วครับผม รอบแรกมาก็สบายเลยนะครับ โอเค ได้ซันต้าแล้วครับผมอัพครับผมจังหวะนี้ อัพไปครับอัพให้ตัน ทีนี้เราก็จะต้องขายอันหนึ่ง เราต้องการซานต้าอีกหนึ่งตัว โอเคเอาตรงนี้ก็ได้600นะครับผมอ่ะเรียบร้อยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนฮะ damage เป็นแสนเลยเหรอแสนโอ้โห โหดเกิน นะครับเราก็จะขายหนึ่งตัว เราก็จะสุ่มเอาฟาร์ม เพราะว่าซานต้าลงได้3ตัว แต่ฟาร์มลงได้2จริงๆเราก็ไม่ต้องฟาร์มเงินแล้วก็ได้นะ เราก็โหดแล้วอะ <laughs> เนี่ยโหดแล้วเนี่ย มาขอตัวโหดหน่อย ตัวใหม่ไปเลย แอสโตไม่รู้เข้าหรือยัง สุดท้ายก็เอา hyper เหมือนเดิม น่าจะมีแค่ wave 50ผมคิดว่านะ คงไม่ถึง60ใช่ไหม เรียบร้อยครับทุกคนไวมาก เรียบร้อยครับผมเล่นเสร็จภายใน25นาทีเพราะว่ามากระดวงจริงตาแรกนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับว่าทุกคนเล่นไปทั้งหมดกี่นาทีนะครับสำหรับพี่ก็เล่นไปทั้งหมด25นาทีเกือบจะ26นาทีนะครับผมโอ้โห โอเคผมพอเข้าใจนะครับระบบเกมแมปนี้นะครับผมสุดยอดนะฮะโอเคครับผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ